พรีวิว พรีเมียร์ลีก ฟอเรสต์พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นยังไงวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ
สวัสดีครับ และตอนนี้คุณกำลังดูช่องเด็กเชียร์บอลกับผมซัมเมอร์ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ
ทัพเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ฟอร์มสะดุดต่อเนื่องไม่ชนะใครมาแล้ว ห้า เกมติด แพ้ สอง เสมอ สาม และล่าสุดเป็นการเสมอกับอิปสวิชทาวน์ในศึก เอฟ เอ คัพแต่สามารถเอาชนะในการดวลจุดโทษมาได้ ส่วนในลีกแม้ฟอร์มจะ drop ลงไป แต่ยังคงรั้งอันดับที่ สาม ของตารางมี สี่สิบแปด คะแนน เรื่องสภาพความพร้อมของทีม จะเหลือแค่คาร์ลอส มิเกลที่บาดเจ็บยาวไร้กำหนดกลับมาเล่น ส่วนที่เหลือสามารถลงสนามได้ตามปกติ เกมนี้มองว่านูโน่ เอสปิริโต ซานโตจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดิม ด้านทีมเยือน เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เริ่มกลับมาคืนฟอร์มเก่งได้แล้ว แม้ว่าจะยังหาความสม่ำเสมอไม่ได้ จากฟอร์มห้านัดหลัง ชนะ สาม แพ้ สอง โดยเกมล่าสุดเป็นการชนะพลีมัธมาในศึก เอฟ เอ คัพด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง ส่วนอันดับในลีกยังคงรั้งอันดับที่ สี่ ของตาราง เรื่องสภาพทีมจะเหลือตัวเจ็บเป็นหน้าเดิมทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นโรดี้ จอห์นสโตน มานูเอล อาคานจี ออสการ์ บ๊อบ และนาธาน อาเก้ ส่วนที่เหลือจะลงสนามได้ตามปกติ เช่นเดียวกันกับหัวหอกตัวหลักอย่างเออร์ลิง เบลท์ ฮาแลนด์ที่กลับมาลงสนามได้แล้ว ผลงานการพบกันห้านัดหลังสุด แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ สี่ ครั้ง และเสมอกัน หนึ่ง ครั้ง ทัพเจ้าป่าฟอร์ม drop ลงไปอย่างหนัก นับตั้งแต่ชนะไบรตัน เจ็ดต่อศูนย์ เมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ หลังจากนั้นก็ไม่ชนะใครเลย ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็ยังคงมีปัญหาตัวเจ็บรบกวนเหมือนเดิม แต่ก็เริ่มกู้ฟอร์มเก่งกลับมาได้แล้ว แม้จะยังหาความสม่ำเสมอไม่ได้ ทั้งสองทีมจัดเป็นทีมที่กำลังแย่งชิงพื้นที่หัวตารางอยู่ โดยห่างกันเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ตามสถิติการเจอกัน เรือใบสีฟ้าไม่เคยแพ้เลย ห้า เกมหลังสุด และเสียประตูเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้น แม้ว่าจะอยู่ในช่วงที่ drop ลงไป แต่มองว่าเรือใบน่าจะเอาชนะไปได้ในเกมนี้
พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับคนกดแล้วก็ขอบคุณครับ